ยิ่งออกกำลังกายมาก ทำไม แอล ดี แอล ยิ่งมากครับคุณหมอ
ในคนที่มี แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลไขมันเลวเนี่ยสมมติว่าเวลายิ่งออกกำลังกายแล้วยิ่งมีค่าสูงขึ้นเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้ต้องลองเช็คเรื่องของฮอร์โมนดูดีๆ แล้วก็อาจจะต้องมีการพูดคุยสอบถามกับแพทย์ในเรื่องของไลฟ์สไตล์เนี่ยแหละ โดยมากแล้วเนี่ยหมอพบว่ามันจะเกิดจากความเครียดที่เยอะเกินไปเนาะเวลาเครียดมากเกินไป เวลาที่เราจะสร้างฮอร์โมนเนี่ยเพื่อไป support ความเครียดมันจะต้องใช้ตัวคอเลสเตอรอลเนี่ยแหละร่างกายเราเลยสร้างคอเลสเตอรอลเยอะขึ้นเพราะว่าร่างกายเราเครียดมากขึ้นนะซึ่งความเครียดมันก็จะมาได้จากความเครียดทางกายหรือว่าความเครียดทางใจก็ได้ การออกกำลังกายหนักๆเป็นความเครียดทางกายนะ สิ่งหนึ่งที่ต้องเช็คเลยแหละว่าเราออกกำลังกายหนักหักโหมเกินไปหรือเปล่า เวลาเราออกกำลังกายหนักมากๆเกินไปเนี่ยมันก็เป็นความเครียดของร่างกายทำให้ร่างกายเราเนี่ยต้องสร้างตัวคอเลสเตอรอลเนี่ยเยอะขึ้น เพื่อไปสร้างเป็นฮอร์โมนความเครียดไปคอย support ร่างกาย ถ้าเกิดคนที่ยิ่งออกกำลังกายแล้วคอเลสเตอรอลยิ่งเยอะขึ้นลองเช็คตามนี้กันดูนะครับว่าเอ๊ะเราออกหนักไปไหมถ้ามันยังไม่ดีอาจจะต้องพบแพทย์แล้วก็เช็คเรื่องของฮอร์โมนต่างๆว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ